还是苹果，哎呦，吃 o r a n g 个油春桃 b 桑，吃个油条肠又肠，又肠 b 桑，哎呦，เย是是是是叫么？哎呀，收集堆，哎呀，收集。 กินปลาเลยงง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 อีบ e, e, ีรอนอีบีรแล้วหนัวอีแล้วหนัแล้วหนัวันันฟันอ่ะฟันันันอายซ่งฟันซึงันอยกวลูกเาเจาขามอายเด็กสี่เดือนสี่เดือนหน้าวันกังเสยเดือนหน้าวันอ้ํามัมมัมม กินอะไรอีก็มีเยอะแยะเลยเอากินโกลาด้วยต่อไปก็รู้จักกินโกราโค้้าไม่ต้องไปกินโซเซนโซด้า e ้า宝贝开口叫爸妈อืมโซเซนโซดีโซเซนโซดี第一โซเซนโซดิดิน让你勇敢又聪明โซเซนโซดินดิน带ใต้จีน 收钱收礼礼，人人爱你好个性。收钱收礼礼，祝你事事都如意。收钱收口水，用功读书有智慧。收钱收口水，夜夜甜梦乖乖睡。收钱收干干，愿你幸福又美满。年都出了，收钱收干干，保你一生保平安。好了，丢丢丢，哈哈。 เล้าหนวยอยู่กันเย้าปิงังพังเล้านวยเย้านวยอยูเล้าหนวยเจี๊ยบทีแดเล้าหนวยงั้นกบเล้าหนวยกัดียวอ่ะมาาย่เจี๊ยมีแกเลยอ้ยย่าเจี๊ยมีแกยยยยูยยครบสี่เดือนเขาคุณจีนเขาทำแบบนี้